ค้างอ่ะ สี่จุดสาม ความลับของการกินกล้วยทุกวัน หลายคนบอกว่ากล้วยเนี่ยเป็นอาหารที่ดี ใช่หมอเฟิร์นไม่เถียงเลยนะ มันคืออาหารที่สุดยอดมากๆ แต่มีบางคนที่ทานกล้วยแทบจะทุกวัน แต่เขาเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั้น กล้วยไม่ได้ทานเพื่อให้อิ่มหรือว่าเพื่อให้คุณอร่อยเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆกล้วยยังมีความลับที่หมอเฟิร์นจะเอามาบอกคือประโยชน์สี่ข้อ และข้อควรระวังที่ทุกคนที่ทานกล้วยควรรู้สามข้อ เราเริ่มข้อแรกเลย ที่คุณจะต้องรู้ อ่า หมอเฟิร์นลืมใส่ภาพ นี่นะ ข้อแรกก็คือ กล้วยเนี่ยมี high potassium high potassium ก็คือมีโพแทสเซียมสูง เขาพบว่าเวลาที่คุณทานกล้วยเข้าไปเนี่ยจะไปช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ ถ้าอาหารชนิดไหนที่มี high potassium นะ ก็จะมีส่วนที่จะช่วยคุณเนี่ยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองในอนาคตได้ ดังนั้น work มากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานกล้วยนะ ทานต่อไปได้เลย อ่ะ ข้อที่สอง ข้อหนึ่งสั้นๆง่ายๆเนาะ ข้อสอง กล้วยเนี่ยมีวิตามิน บี หก ด้วยนะ ในนั้นหลายคนทานกล้วยแต่อาจจะไม่รู้ว่ากล้วยเนี่ยมีวิตามินตัวไหนเยอะ จริงๆมีหลายตัวแต่ขอพูดถึง บี หก แล้วกัน ที่เราเคยท่องจำกันว่าวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง จะช่วยบำรุงสมอง ดังนั้นก็แปลว่าอะไร พอกล้วยมีวิตามิน บี หก ก็จะช่วยบำรุงสมองของคุณได้เหมือนกันนั่นเอง ตายตัวเนาะ ข้อสามแล้วกัน ข้อสาม ข้อสาม กล้วยเนี่ย เขาพบว่าเวลาที่เราทานกล้วยเนี่ย จะมีส่วนช่วยลดโอกาสที่คุณจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้วยอย่างที่บอกไปว่ามีโพแทสเซียมสูง ไม่ใช่แค่ไปช่วยคุณบำรุงสมองอย่างเดียว แต่เขายังพบว่าจะไปช่วยลดโอกาสที่คุณจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงในอนาคตด้วย แค่กล้วยอย่างเดียวสุดยอดอาหารมากเลย เรามาข้อที่สี่กัน ไม่ใช่แค่นี้ กล้วยยัง ถ้าใครก็ตามมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือระบบภูมิคุ้มกัน กล้วยก็ตอบโจทย์คุณเหมือนกัน ถ้าคุณสามารถทานได้ทุกวันนะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยจะไปเพิ่มโปรไบโอติกหรือที่เรียกว่าแบคทีเรียดีในร่างกายของเราได้ และยังไปช่วยคุณควบคุมความหิว ให้คุณเนี่ยควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นอีกสำหรับใครก็ตามที่ลดความอ้วนอยู่ อย่างนี้ถ้าคุณกินกล้วยทุกๆวันนะ เขาพบว่าน้ำตาลที่อยู่ในกล้วยหรือว่าไฟเบอร์ในกล้วยเนี่ยจะกลายเมื่อทานเข้าไปจะกลายไปเป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ ถ้าคุณทานในปริมาณที่พอดีนะ จะไปช่วยทำให้คุณเนี่ยคล้ายกับเป็นยาระบายอ่อนๆ ก็คือเหมือนทำให้คุณเนี่ยขับถ่ายได้ดีขึ้น เพราะในกล้วยมีไฟเบอร์เนาะ แต่อย่างที่บอกบางคนถ้าทานกล้วยที่ไม่สุกมากเนี่ย แล้วทานในปริมาณที่เยอะอาจทำให้ในบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน มีอาการท้องอืดหรือท้องผูกได้ อันนี้ต้องระวังหน่อยเลย กินให้ทานให้พอดีพอดี พอดีของหมอเฟิร์นก็คือวันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกก็พอแล้วโดยประมาณเนาะ และยิ่งเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยทุกเช้า หนึ่งถึงสอง ลูก พร้อมกับมื้ออาหาร พร้อมกับมื้ออาหารนะ ไม่ได้ให้ทานแยกให้ทานพร้อมกัน เวลาที่คุณทานกล้วยพร้อมกับมื้ออาหารเนี่ยจะช่วยทำให้คุณอิ่มนานขึ้น เลยมีผลให้คุณเนี่ยลดโอกาสที่คุณจะไปกินขนมกินจุบกินจิบระหว่างวันได้ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความอ้วนได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนใครก็ตามที่บอกว่าไม่ชอบกินกล้วยไม่เป็นไรเลย คุณสามารถทานผลไม้ชนิดอื่นก็ได้ที่มีไฟเบอร์สูงๆ ผลไม้ประเภทหรือผักประเภทหัวเนี่ยจะมีไฟเบอร์สูงอย่างมันหวานอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ ถ้าคุณใครเคยทานพวกมันพวกเผือกเนี่ยจะเห็นไฟเบอร์อยู่เยอะมากๆอ่ะดูจากรูปเลยละกันว่าเราควรทานกล้วยสุกประมาณเท่าไหร่ถึงจะดี ถ้าแบบนี้ก็คือยังไม่สุกดีเนาะ แต่เขาพบว่าถ้าสีอมเขียวแบบเนี้ย จะมีแป้งไม่ค่อยเยอะ แล้วก็จะเป็นพรีไบโอติกชั้นดีเลย พรีไบโอติกคืออะไร คืออาหารของโปรไบโอติก ก็คือเหมือนเป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้เรานั่นเอง แต่ที่แนะนำก็คือให้ทานประมาณสีนี้เนาะ สองสีตรงกลางเหลืองหน่อยๆ แต่ไม่ให้เป็นสีช้ำๆเนาะ เพราะว่าเขาพบว่าสองสีตรงเนี้ย จะมี High Antioxidant ก็คือมี Antioxidant สูง แล้วก็มีไฟเบอร์อยู่เยอะ ส่วนถ้าสุกมากๆแล้วเนี่ย จนช้ำๆมีจุดๆแล้วเนี่ย เขาพบว่าถ้าทานในตอนนี้นะ จะพบว่ากล้วยจะมีรสชาติหวาน ดังนั้นพอกล้วยมีรสชาติหวานเนี่ยทำให้น้ำตาลที่คุณจะได้ในตอนที่ทานแบบเนี้ยจะสูงหน่อย และก็มีไฟเบอร์ที่ต่ำ ดังนั้นถ้าหมอเฟิร์นแนะนำก็ให้คุณทานสีประมาณนี้เนาะ ที่ยังไม่เป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็จะโอเคที่สุด ส่วนใครก็ตามทานอย่างอื่นได้ ถ้าไม่ชอบทานกล้วย ไม่ว่ากัน คุณทานได้หมดเลยอาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆ เช่นพวกหัว แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาบางทีทานผักผลไม้บ้างแต่ไม่เยอะ ทานกล้วยก็ได้บางวัน ทานมันทานเผือกก็ไม่ค่อยได้ ทานไฟเบอร์สูงได้ ทานไฟเบอร์เสริมได้ไหมหมอเฟิร์น ทานได้ก็เลือกได้เลยหลายยี่ห้อ มีตามท้องตลาดเพียบ แต่ดูที่น้ำตาลต่ำหรือไม่มีน้ำตาลจะดีที่สุด แล้วก็เลือกที่มีไฟเบอร์จากหลายๆแหล่ง ไม่ใช่จากแหล่งเดียว เพราะว่ามนุษย์เราควรทานให้หลากหลาย อย่างใครอยากทานเหมือนหมอเฟิร์นก็ได้พิมพ์คำว่าไฟเบอร์ได้เลย ตอนนี้คือ จะบอกว่ามีโปรพิเศษถ้าใครซื้อทางช่องทาง ไลน์ แอดนะ เป็นระบบอัตโนมัติเนาะ ถ้าคุณซื้อเข้าไปจะมีคูปองซื้อหนึ่งกล่องปกติ หนึ่งกล่อง หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณไปซื้อผ่าน ไลน์ แอดจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้มีโปรของเดือนกุมภาเนาะ จะลดไป สี่สิบเก้า บาท ก็หรือติดต่อทีมงานได้เลยเนาะ ใครสนใจก็พิมพ์คำว่า ดีท็อก ได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาอันถัดไปที่เป็นข้อควรระวัง เพราะว่าเห็นว่าคนไทยหลายคนเนี่ยกล้วยบางที่ก็มีปลูกแทบจะทุกบ้านเนาะ โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยปลูกเยอะ แล้วก็บางคนก็ทานกล้วยเป็นมื้อเช้าเลย ดังนั้นมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าอาหารทุกมื้อ อาหารทุกอย่างสิ บอกเลยว่าไม่มีตัวไหนที่ให้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีตัวไหนที่ให้โทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกล้วยมีประโยชน์ก็จริง แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยนะว่ามันมีข้อควรระวังอะไรบ้าง เพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นคนกลุ่มน้อยๆที่อาจจะมีผลข้างเคียงแบบนี้ เราพอเรารู้แล้วว่าเราอาจจะเป็นคนกลุ่มที่ต้องระวังก็ให้คุณหลีกเลี่ยงหรือว่าลดปริมาณลงเนาะ ข้อแรกมีให้แค่สามข้อข้อควรระวังที่คนทานกล้วยต้องรู้ หนึ่ง คุณต้องรู้ก่อนว่ากล้วยทุก ทุกหวี <laughs> มีน้ำตาล เวลาโดยเฉพาะเวลาที่คุณทานกล้วยสุกๆนะ คุณจะได้สุกๆก็คือประมาณสีตรงปลายนี้เลย คุณจะได้น้ำตาลที่เยอะกว่าการทานกล้วยสีนี้ดิบๆ ดังนั้นเข้าใจก่อนเลยว่าเพราะเพราะอะไรกล้วยถึงมีน้ำตาล เพราะในกล้วยมีแป้งอยู่ในนั้นจำนวนหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานกล้วยที่หวานมากๆเนี่ย เราก็จะได้น้ำตาลสูงขึ้นตามนั่นเอง ดังนั้นให้ระวังในคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ หรือในคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ ก็ให้ทานกล้วยสุกประมาณนี้เนาะ ถ้าทานไปทางนี้เลยก็อาจจะน้ำตาลขึ้นแล้วคุมน้ำหนักได้ยากขึ้นนั่นเอง ข้อถัดไปที่สำคัญเลยก็คือ อย่างที่บอกว่าโพแทสเซียมมีประโยชน์ในกล้วยนะ แต่คุณก็ต้องรู้ก่อนว่า ในกล้วยเนี่ยมีโพแทสเซียมอยู่จำนวนหนึ่งที่มากกว่าผลไม้ทั่วไปนิดนึง คนปกติ ถ้าคุณทานกล้วยวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกเนี่ยสบายอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะคนปกติถ้ามีเกลือโพแทสเซียมเกินร่างกายของคุณก็จะขับออกได้เป็นปกติ แต่ในบางคนที่มีโรคประจำตัวอย่างไตวายที่ต้องฟอกไต หรือว่าเป็นไตเสื่อมระยะที่สี่ หมอเฟิร์นจะแนะนำให้คุณควบคุมการทานกล้วยแค่วันละไม่เกินหนึ่งลูกก็พอแล้ว เพราะว่าไม่งั้นอาจจะส่งผลต่อผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตได้เนาะ อ่า ข้อถัดไปข้อที่สาม ข้อที่สามอันสุดท้ายละที่ต้องระวัง กล้วยเนี่ย กล้วยสิ สามารถทำให้คุณบางคนท้องอืดหรือท้องผูกได้ในบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน ใบไผ่บอกให้ สวัสดีค่ะ หลายคนต้องบอกงี้เพราะว่ามีเพื่อนหมอเฟิร์นเหมือนกันที่ทานกล้วยเข้าไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายท้อง รู้สึกท้องอืดขึ้นมา เลยกังวลว่าเป็นพอเรามีอาการอย่างเงี้ย มันจะอันตรายไหมหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นเลยบอกงี้ คืออย่างนี้ ถ้าในบางคนที่คุณทานแล้ว ท้องอืดท้องอืดหรือท้องผูกนะ เพราะว่าในกล้วยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีแป้งก็จะมีน้ำตาล แป้งก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลใช่ไหม ไอ้น้ำตาลในกล้วยเนี่ยบางคนก็มีความสามารถในการย่อยได้ช้า ดังนั้นทำให้เขาเนี่ยมีท้องอืดหรือท้องผูก มากกว่าคนทั่วไปเท่านั้นเอง ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ทานกล้วยปุ๊บแล้วแน่นแล้วท้องอืด แนะนำให้สังเกตตัวเองด่วนถ้าเป็นมากก็ให้ทานนิดเดียว ไม่ต้องทานเกินหนึ่งลูก หรือไม่ทานเลยก็ได้ไปทานอย่างอื่นแทนผลไม้เมืองไทยมีเยอะแยะเนาะดังนั้นก็ให้คุณสังเกตทุกครั้งหลังทานกล้วยว่ามีการเหล่านี้หรือไม่ก็ให้ระวังแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่กล้วยนะที่คุณจะต้องสังเกตตัวเองเนี่ยอาหารทุกอย่างบนโลกใบนี้เวลาคุณทานเนี่ยให้คุณสังเกตเสมอเหมือนเราเป็นหมอตรวจร่างกายตัวเองทุกครั้งเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราแพ้หรือมีอาการท้องอืดอะไรเงี้ยเราจะได้รู้แล้วปรับตัวทันคราวหน้าจะได้หลีกเลี่ยงหรือว่าลดละเลิกจะดีที่สุดอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายสำหรับใครก็ตามนะที่ชอบข้อมูลแบบนี้ที่หมอเฟิร์นนำมาสอนว่าทานแบบนี้มีอาหารจากธรรมชาติตัวไหนอีกบ้างที่มีประโยชน์เยอะๆและที่สำคัญยังจะไปช่วยให้คุณหน้าเด็กหรือดูหน้าอ่อนวัยหน้าอ่อนเยาว์สิดูหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ย และคุณสามารถข่าวดีคือหมอเฟิร์นเปิดคอร์สสอนกินให้หน้าเด็กคุณสามารถ เรียนได้แล้ว ที่วันในกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นี้เนาะราคาเต็มพิเศษมากๆปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณสมัครเป็น pre-order ก่อนที่จะเปิดคอร์สเรียนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้คุณจะได้รับราคาพิเศษ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะห้าคนแรกที่ฟังไลฟ์นี้เท่านั้นใครสนใจก็พิมพ์หน้าเด็กได้เลยวันนี้ก็ ใครเข้าใจเรียบใครเข้าใจเนื้อหาในวันนี้ก็พิมพ์ พิมพ์อะไรดี <laughs> พิมพ์แปดแปดแปดมาเนาะเลขสวยเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะไปละ ก็อย่างที่บอกว่ากล้วยมีประโยชน์แต่กล้วยก็มีข้อควรระวังเหมือนกันมันจะดีมากๆถ้าคุณรู้ทั้งข้อดีข้อเสียเนาะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าใบไผ่พิมพ์แปดแปดแปดโอเควันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ